เพิ่นว่าห้ามเว้าเรื่องเลขว่านะ <laughs> เหตุจังไดก็บ่มีเลขออกเด้อ ว่างเป่าเลย ว่างเป่าอีก อันคิดฮอดอันทั้งเล่า แล้ว คิดฮอดอยู่บ่เศร้าหรอกทั้งเล่าก็ได้ ซ้ำเม็ดหินเม็ดทรายอยู่เล่าล่ะ คิดฮอดหลาย คิดฮอดยามใดเหล็กไหลแล่นมาบัดนั้น <laughs> มีแต่แนวมันแต่อยากหัว กัน อยากโชคหมานก็ไปไหว้ พระธาตุละล่าหนองเด้อ บ่พระธาตุล่าหนองเพิ่นนั่นสั่งมานี่ ผู้ใดอยากรวยมาไหว้พระธาตุล่าหนองพะนะ เอา ก็ถือว่า เป็นพ่อผู้หนึ่งของผู้ขา บ่หนักอยู่หัน <laughs> สุดท้ายนี่ขอผู้ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง ปรารถนาเข้าของสิ่งของก็ให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน อันมีแต่แนวรวยรวย
สาธุ
ผู้มันนี่ก็เอาให้ไว้หันก่อน อันบ่ได้สัมผัสเพิ่นดูจักสิวางไหลพระสวยก็ได้
บ้านนี้ครับหลวงพ่อ ฝากพระลูกพระเต้าได้ครับให้บ้าน
ก็คอยมาเบิ่งในเด้อเพราะน่ะลังมือก็กินข้าวกับแก้ว
ฝากนะครับฝากเพิ่นแน่กันให้เพิ่นเลี้ยงให้เพิ่นเลี้ยงลูกเต้าทั้งปีแน่ผม
เพิ่นสิขนอันเฝอจากลาวมาเลี้ยงอยู่เด้อกว่า อายุวันนะสุขะพละ
สาธุ
จงมี ทั้งฟังซ้ายและฟังขวาทุกผู้ทุกคน
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สาธุ
นิสังสายัง โส โน ภะคะวาวิริยะปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโค โนภะคะวาวิริยะอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโค โนภะคะวาวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสายัง โส โนภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโค โนภะคะวาขันติอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโค โนภะคะวาขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสายัง โส โนภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาสัจจะอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาสัจจะปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
นิสังสายังโส
โนภะคะวาอธิฐาน
ปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาอธิฐานปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
นิสังสายังโส